นี่เลยครับผักแพวครับผักแพวที่เราจะได้ก็ประมาณนี้ครับที่เราปลูกใส่กระถางครับก็จะได้งามๆแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับผักแพวหรือว่าผักไผ่นี่แหละครับ บางทีก็เรียกผักไผ่บางทีก็เรียกผักแพวหรือครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็จะมาปลูกผักแพวครับ ปลูกผักแพว นี่ครับ แบบนี้เลยผักแพว หรือว่าผักไผ่บ้านเรานี่แหละครับกินกับแจ่วกุ้งกินกับซุปหน่อไม้นี่โอ้สุดยอดครับภาคอีสานภาคอีสานอีสานหนองคายบ้านผมเรียกเรียกว่า ผักแพวครับนี่ปลูกง่ายๆปลูกใส่กระมังครับง่ายๆเลยกระมังเหลือใช้ที่แตกแล้วนี่แหละครับเห็นไหมกระมังแตกแล้วเหลือใช้ก็เจาะรูครับเจาะรูเตรียมดิน ดินตามรั้วตามสวนบ้านเราครับมีขี้วัวขี้ควายก็ใส่ไปครับแบบ ธรรมชาตินี่เลย ง่ายๆครับแล้วก็ นี่ครับผักแพรวมาปลูก เด็ดมาเลยครับ ตัวนี้ยิ่งยิ่งยิ่งเด็ดยิ่งยิ่งเด็ดยิ่งแตกนะครับ ยิ่งเด็ดเห็นไหมครับ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับตัวนี้ อันนี้เขาจะชอบน้ำนะครับต้องรดน้ำทุกวันเช้าเย็นได้ยิ่งดีครับ นี่เราก็จะเด็ดให้ดูสดๆเลยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ริใบออกสักหน่อยนะครับ นี่ครับให้เหลือประมาณนี้ครับ บรรยากาศเช้านี้ครับ ปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับดีไว้เลยครับ รุนๆเลยก็ได้ครับรวดเร็ว ไม่ต้องกลัวตายครับ ไม่ต้องกลัวตุย ครับทำไปเร็วๆนะครับ นี่บางทีก็ติดยอดออกครับเพื่อให้มันแตกถ้ามันติดแล้วมันจะแตก กอแตกกิ่งเยอะๆครับ หักยอดไปเลยครับ นี่ นี่ถ้าเราทำได้แบบนี้นะครับ อืม เราทำให้ดูเร็วๆนะครับ จะได้เห็นทุกขั้นตอน เราจะไม่ตัดต่อครับ ไม่จำเป็นจริงไม่ตัดต่อครับ ง่ายก็มือเนี่ยครับ เอามือล้วงดิน มือจกดินไปเลยครับ นี่ หลุมครับ แล้วก็ ปลูกแบบนี้นะครับ ให้เป็นคำเป็นกำแบบนี้นะครับ จะได้เป็นพุ่มสวยครับ ถ้าปลูกแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันก็จะเป็นพุ่มอีกแบบครับ ไม่แนะนำครับ เราจะทำแบบนี้ครับ นี่เลยครับ นี่ครับแบบนี้ก็เสร็จ นี่นะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ ขอไปครับ นี่ นี่ก็เสร็จแล้วครับ รดน้ำครับ เอาไปตั้งไว้ที่ใกล้น้ำครับ ให้น้ำลด นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นี่เรามาตั้งไว้ใกล้ๆสปริงเกอร์นี่ครับ สปริงเกอร์อยู่ข้างหลังครับ ดูน้ำทุกวัน นี่ครับ แล้วก็เปิด นะครับ เราก็รดน้ำครับ อ่า เสร็จแล้วเปิดสปริงเกอร์นะครับ น้ำก็จะโดนทุกวันครับ นะครับ เหมือนต้นนู้นเลยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะงามอย่างนั้นแหละครับ ยิ่งแตกยิ่งเก็บยิ่งแตกหน่อแตกใบแตกยอดใหม่ครับ อืม ตัว กระมังใหญ่นะครับ อืม โอเคครับผม สวัสดีครับผม ง่ายๆครับ แค่นี้แหละครับ ง่ายๆบ้านๆ นี่เลยครับ ผักแพรวครับ ผักแพรวที่เราจะได้ก็ประมาณนี้ครับ ที่เราปลูกใส่กระถางครับ ก็จะได้งามๆแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับ ผักแพรวหรือว่าผักไผ่นี่แหละครับ อืม บางทีก็เรียกผักไผ่ บางทีก็เรียกผักแพรว หรือบางทีเรียกผักอะไรครับ บ้านคุณเรียกผักอะไรครับ เม้นมาบอกหน่อยนะครับ บ้านผมเรียกผักแพรวครับ อืม กินกับแจ่วกุ้งกับซุปหน่อไม้นี่สุดยอดเลยครับ นี่ปลูกใส่กระถาง ก็จะเอาเขาชอบน้ำครับ เราก็รดน้ำทุกวันเช้าเย็นนะครับ สปริงเกอร์ใกล้สปริงเกอร์ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ยิ่ง ยิ่งเด็ดยิ่งแตกครับ ตัวนี้ ถ้าน้ำพอใส่ปุ๋ยคอกครับ อันนี้ไม่มีสารเคมีนะครับ ปุ๋ยคอกอย่างเดียว อืม เห็นไหม ใบ อืม หอม อืม คิดถึงซุปหน่อไม้เลย แจ่วกุ้งเว้ย โอเคครับผม แล้วก็จะได้แบบนี้ครับผม อืม อย่าลืมกดซับสไครต์ให้ช่องเกษตรหัวโตนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ